ไมค์เคยเป็นนักบินให้กับวอร์เรน บัฟเฟตต์และมีการปรึกษาว่าเป้าหมายของการทำงานในชีวิตของเขาอะควรจะเป็นแบบไหน บัฟเฟตต์ให้คำแนะนำกับไมค์ว่างั้นให้คุณไปเขียนมา 25 ข้อซิว่า เป้าหมายของการทำงานของคุณมีอะไรบ้าง หลังจากที่ไมค์เขียนมาให้เรียบร้อยแล้ว บัฟเฟตต์บอกว่างั้นวงออกมา 5 ข้อซิว่าอะไรที่สำคัญที่สุด ไมค์ก็วงมา 5 ข้อ แล้วคราวนี้ก็มาบอกบัฟเฟตต์ว่านี่ไง 5 ข้อนี้ บัฟเฟตต์ก็บอกว่าโอเคงั้นให้คุณทำตาม 5 ข้อที่วงไว้ ไมค์เลยสงสัยและถามว่าอ้าวแล้วอีก 20 ข้อล่ะ บัฟเฟตต์เลยบอกว่า อ้าว ถ้าสมมติว่าคุณยังทำ5ข้อแรกไม่สำเร็จคุณอย่าไปทำอีก 20 ข้อนั้นเลยสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการตัดสิ่งที่สำคัญออกและเหลือไว้เพียงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะว่าเวลาของเราและพลังงานของเรามีจำกัดแต่เนื่องจากว่าเรามีความต้องการที่ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเราอาจจะต้องสูญเสียทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ